อ้าวช้างมาแล้วเบลอ้าวช้างมาแล้วไปเอากล้วยมาให้ช้างไป
เอาเบลเบลกระปาไปนี่แม่แม่
ไปดิเบลอ่ะ
เอาพาไปแม่แม่
แม่กลัวช้าง
แม่ตกช้างก็ลงไปไปเลยก็ลงตรงนั้นเห็นไหมก็ลงไปตรงนั้นสิแม่ แล้ว
เบลไปเยี่ยวนู่นตรงนู่นใกล้ๆวัวคนถึงไม่เห็น
เอามูก็ชุนชี
Okay. Okay. Yeah.
เอาเร็วๆมาเอาให้ช้างดิลูก เนี่ยมานั่งกับแม่นี้มาเอาเร็วๆนี่ลูกมาแล้วเห็นไหมน่ะ
กินไหม
กินไหม ว้าวมันหิว
หมดแล้ว
มันหิวไง มันหิวอย่ากินเกิบข่อยเด้
โอ้ย
ว้ายมันหิว
มาเร็วมามา
เอ้ยน้องเบลไปถ่ายรูปกับช้างไหม แล้วโอ้ตะกร้าให้เพื่อนได้อุ๊ยช้างตัวใหญ่มากว้าย พอแล้วไม่มีแล้ว bye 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 เบลทำไมไปอยู่ตรงข้างหลังแม่ล่ะ
อ้าวไหนบอกจะให้กล้วย
เออ โอ้ยไม่ไหวเลยอ่ะเบลอ่ะ ไปแล้ว พี่เขาก็ไปแล้วไงเบลไม่ป้อนเมื่อกี้อ่ะ